ขาซิกแซกครับท่านผู้ชมนั่นแน่ ตบมือให้หน่อยค่ะ ทำไมสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขแสนรู้ขั้นเทพประเทศไทยจะไม่มีการชี้มือว่าซ้ายในโลกขวาในโลกนะครับชี้ทำไมครับเพราะว่าตัวนั้นอายุน้อยชั่วโมงบินน้อยตัวนี้ไม่ชี้ครับเขาจะเล่นเองกลับเองโดยอัตโนมัติและวิ่งแค่เท่าไหร่กัน สามขาเท่านั้นเองครับดูนะครับไม่มีผู้บังคับไม่มีผู้บอกจะรู้ได้ไงจับมือซ้ายจับมือขวาใบบุญเตรียมตัวลูกขาเจ็บขาเจ็บตีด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 ีนั่นแน่เสียงปรบมือไม่มีให้หน่อยละครับ ไม่มีผู้ควบคุมนะสองขาครับคนสวย อาจารย์ถามหน่อยที่เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเอาพักผ่อนนิดนึงครับขอพักเยอะหนึ่งหายเหนื่อยยังหายเหนื่อยลุกขึ้นต่อครับเขาไม่เหนื่อยหรอกเราให้พักอย่างนั้นแหละ เหนื่อยไหมอาจารย์เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมพักอีกนิดนึงโอ้ยอีกนิดนึงลุกขึ้นมาเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้มีการพักเหนื่อยนั่นแน่นี่ โอ้โหสั่งได้นั่งลงมารยาทไทยยิ้มยิ้มเรียบร้อยค่ะ โดดรถ ข้ามสิ่งกีดขวางครับ ถ้าใช้สองตัวนั้นก็ตัวใหญ่ครับใช้ทหารดีกว่าคุณทหารพร้อมไหมครับโอ้ยคุณจะไปข่มขืนทำไมเนี่ย นี่คุณก็สวยจับจับไปไกลๆเลยโอ้โหเห็นกันไม่ได้ครับรักกันจังพร้อมไหมครับโดดเลยคนสวย สุดหล่อของเราโดดเลยลูกไปเลยไปเลยโดดโดดเลยโดดเลยนั่นแน่โดดกลับมาโดดกลับมานั่นแน่โดดกลับมาโอเคค่ะ สุนัขแสนรู้นะครับถ้าไม่โดดลอดบ่วงไม่ใช่สุนัขแสนรู้โอเช่บอกเรื่องจิ๊บจิ๊บใช่ไหมตัวเล็กของเราอีกแล้วครับสุนัขทหารครับค่ายเบอร์ด็อกสบริโดด โดดกลับมาลูกโดดกลับมาโดดกลับมาเลย บอกแล้วครับตัวนี้มืออาชีพครับ แล้วถ้าตั้งแบบนี้ล่ะโดดซิกแซกครับสุดหล่อโดดเลยลูก พร้อมแล้วโดดนะครับโดดซิกแซกซ้ายค่ะ ขวาค่ะ ซ้ายค่ะขวาค่ะ ซ้ายค่ะตบมือให้หน่อยค่ะ เอาละครับ รายการนี้นะครับขอถามหน่อยครับเออสุดหล่อมาก่อนเพื่อนเลยวันนี้เอาอย่างนี้สุนัขลุงจะเล่นดนตรีให้ฟัง สุดหล่ออยากฟังเพลงอะไรในใจบอกดังๆเพลง
เพลงไว้
วอเอเอ อาจารย์ไม่ต้องทำหน้างงเลยวอเอเอเต้นทุกวันคนนี้ โอ้โห คุณพี่ดีเจรู้จักวอเอไหมรู้โอ้ดีครับคุณพี่ก็ทันทันสมัยด้วย เดี๋ยวมาฟังเครื่องดนตรีก่อนนะลูกนะวอเอเอนะเราใช้สุนัขดีดกีตาร์และอิเล็กโทรนขอฟังเสียงกีตาร์ครับ มันจะเป็นเอเอไหมเนี่ย ฟังเสียงอิเล็กโทรนครับ สุดหล่อเตรียมฟังเลยลูก วอเอเอ พี่ยังงงเลยเอคืออะไร ทันไหมเนี่ยเริ่มครับสุนัขดีดกีตาร์และอิเล็กโทรนวอเอเอ เริ่มจะเอแล้ว ฟังนะลูกนะ เอเอนะ เออะไรเนี่ยอิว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  ฟังเสียงอิเล็กโทรนครับเอเอ เรียกว่าเสียงจิ้งหรีด จีจีจี อีกทีเอ๊ะเอ๊ะเอาเริ่มครับ มันไหมลูกมันไหม มันมากเลยน้องเขากัดฟันด้วยนะ <laughs> ตบมือให้หน่อยค่ะดีดเป็นเพลงไม่ได้นะครับแต่ดีดเป็นเสียงได้ครับเอ๊ะเอ๊ะ ขออาสาสมัครสองคนครับวันนี้นะครับใครชนะนะครับมีรางวัลให้นะครับนั่นก็คือรถยนต์ฟอร์จูเนอร์ครับ ป้ายแดงครับล้านเจ็ดครับเราจ่ายทันทีใครอยากร่วมสนานเก้าอี้ดนตรีสองคนใครก็ได้แค่เล่นเก้าอี้ดนตรีวิ่งเลยลูกวิ่งเลยคนเสื้อดำคนสวยมาเลยลูกมาเลยโอเคมาเลยครับบันไดทางนี้ลูกบันไดทางนี้เอาเอาละครับ มาเลยมาเลยมาเลย พอแล้วครับโอเคพอแล้วครับได้แล้วครับได้แล้วชื่อน้องอะไรครับสุดหล่อชื่อเล่นครับ
เวยเวย
เวยเวย โอ้โหแสดงว่าเป็นเป็นคนคนต่างประเทศไหมครับลูก อ่ะใช่นะครับโอเคเด็กหญิงเวยเวยเคยเล่นเก้าอี้ดนตรีไหมครับ เวลาเปิดเทปก็เดินครับปิดเทปปุ๊บแย่งเลยนะครับน้องเวยเวยแย่งนะครับเข้าใจไหมครับต้องแย่งนะครับถ้าไม่แย่งไม่ได้พิงกี้นะ โอเคนะโอเคเขาสวยชื่อน้องอะไรคะ
พลอยลี่ค่ะ
พลอยลี่พลอยลี่เคยเล่นเก้าอี้ดนตรีไหมลูก
ไม่เคยแต่รู้จัก
รู้จักนะคะคราวนี้น้องต้องสัมผัสแล้วนะคะเดินเป็นวงกลมนะลูกนะเดินตามตูดสุนัขนะคะปิดเทปปุ๊บแย่งกันใครชนะรับทันทีฟอร์จูเนอร์ล้านเจ็ด รับไหม ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ไปเอานะต้องฟรีดาวช่วงนี้ พร้อมไหมครับเดินเลยค่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับใครจะเร็วนะครับ เตรียมตัวนะครับใครจะเร็วนะครับหนึ่ง สองสามเดี๋ยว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 เว้ยเว้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอาจารย์ระวังสุนัขเราคอหักนะเดินลูกเดินยังไม่ปิดเทปเลย ยังครับใครจะเร็วครับใครจะเร็วใครจะเร็วนะครับหนึ่งเดินลูกเดินเลยชนะครับฟอร์จูเนอร์ล้านเจ็ดครับเราจ่ายทันทีหนึ่งสองยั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 งเว้ยเว้ย น้องเว้ยเว้ยระวังนะลูกสุนัขลุงตายเลยนะรุ่นเนี้ย หนึ่ง สองเฮ้ยยัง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  เตรียมตัวเตรียมตัวเฮ้ยยัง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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ว้าวเว้ยเว้ยโอ้ เว้ยเว้ยแพ้แล้วโอ้โห โอเคครับมารับรางวัลหน่อยครับอันนี้รู้ไหมครับคืออะไรครับ คืออะไรครับเขาเรียกอ่านว่าไงลูก ผลิตภัณฑ์เจอไฮโอ้ยค่าเทอมสามแสนอ่านเจอไฮไม่ได้รู้ไหมครับคืออะไรคืออาหารสุนัขใช่ไหมครับอย่าลืมนะครับเอาไปปิ้งเอาไปทอดกินนะลูกนะไม่ใช่นะของสุนัขนะโอเคตบมือให้น้องเวยเวยหน่อยครับโอเคลุกครับสุดหล่อแพ้แล้วลงเวทีเลยคราวนี้คนสวยเอาให้ได้นะลูกนะเอาให้ชนะนะครับเวทีนี้เป็นของเรานะครับพร้อมแล้วไปเลยครับไปเลย เอาแล้วครับคนสวยจะได้ไหมครับคอยดูนั่น ล้านเจ็ดครับไปกระเป๋ามาช่วยเดี๋ยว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  อาจารย์ก็อยากได้แล้วเกินนะใจเย็นๆนะอาจารย์นะระวังนะครับใครจะเร็วใครจะเร็วหนึ่งสองอาจารย์อาจารย์ อาจารย์ก็อยากขี่ฟอร์จูเนอร์เนี่ย ที่บ้านขี่แต่ฮอนด้าเวฟเนี่ย เตรียมตัวเตรียมตัวหนึ่งสองใครชนะครับใครชนะใครจะเร็วยัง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 โอ้ยเขายังไม่ได้ปิดเทปเลยยังเลยยังเลยใครจะเร็วใครจะเร็วใครจะยังยังโปรเช่ก็อยากกินเจอไฮก็อร่อย เออวันนี้กินไปสองถุงวันที่เขาให้อร่อยมากเลยเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับใครจะเร็ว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 ว้าใครจะเร็วใคร ว้า คนสวยชนะตบมือให้น้องก็หน่อยค่ะ